ค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นคลิปแรกของปันใน Socialcam นะคะ ก็ เอ่อวันนี้เป็นแต่งหน้าจากเอ่อตาจาก Naked นะคะ แล้วก็เอ่อ ปากสีปากนะคะจากอ่า ซี ซี เอ่อ โอ ซี ซี ลิปตานะคะ จะเป็นสี Grandma นะคะ ก็วันนี้พอดีว่ามีนัดจะไปทานข้าวที่เอเชียทีก็เลย ก็ ช่วงนี้ฝนตกไม่รู้จะแต่งโทนไหนดีก็เลยเอาแบบนี้แล้วกัน แล้วก็ผมก็ม้วนนิดหน่อยนะคะ เป็นแบบ ลอนๆนิดนึงนะ ตาไม่ไม่ได้ไม่ได้ติดขนตาปลอมนะ แค่ทาปัสมาสคาร่าเฉยๆ แล้วก็ แก้มนี่ของ เอ็น วาย เอ็กซ์ นะคะ เอ่อ แป้งแป้งเอ่อ Studio Fix เอ่อของ แม็ก นะคะ เอ็น ซี ยี่สิบห้า แล้วก็จมูกมีไลท์นิดนึงใช้เอ่อ เค เอ็ม เอ นะคะ เอ่อ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็ อ๋อ คิ้ว คิ้ว Maybelline Maybelline สีเข้มที่สุด ที่เป็นหัวมันจะเป็นคล้ายๆเป็นกลมๆตรงปลายเนาะ แล้วก็ อ่ะ ก็นี่นะคะ ก็ออกมาก็เป็นแบบนี้นะ ผม บรอนซ์เขียวนะ โอเค